สวัสดีครับ วันนี้ Life in 3000 นะครับ จะมานำเสนอเครื่องมือเกรดสีตัวใหม่นะครับ ใน ดาวินชี่ Resolve 17 นะครับ ก็คือ Magic Mask นะครับ ผมได้เตรียมลิงก์เอาไว้แล้วนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเอาเสียงออกก่อนนะครับ ให้กดยกเลิกลิงก์คลิปนะครับ เพื่อไม่ให้มันเชื่อมกันระหว่างวิดีโอและเสียงนะครับ เสร็จแล้วให้เราคลิกไฮไลท์ที่เสียงนะครับ คลิกขวา แล้วก็กดมาที่ cut นะครับ ก็จะเหลือแต่วิดีโอแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ผมก็ได้เลือกเสียงไว้แล้วนะครับ ผมก็ทำการเลื่อนเสียงลงมาเลยนะครับ แล้วก็มาที่ท้ายคลิปเลยนะครับ Ctrl B นะครับ ตัดคลิปออกไปเลยนะครับ แล้วก็กด Delete นะครับ เมื่อทำการ Play นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราคลิกที่วิดีโอนะครับ Ctrl C Copy นะครับ และให้เราเอา Playhead มาอยู่ที่ตอนท้ายของคลิปนะครับ ให้เรา Ctrl V ตอนนี้เราก็จะได้อีกคลิปหนึ่งนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เรามาที่หน้า Color นะครับ ตอนนี้เราจะได้ 2 คลิปนี้เหมือนกันนะครับ คลิปแรกนะครับ ให้เรามาที่ฟิตตรงนี้ก่อนนะครับ ให้เราลด Saturate นะครับ ให้เป็นสีขาวดำแบบนี้นะครับ ต่อมาให้เรามาที่คลิปที่ 2 นะครับ และให้เราเลือก Magic Mask นะครับ และตรงนี้เราจะต้องอยู่ที่คลิปเริ่มต้นเลยนะครับ ให้เราเลือกเครื่องหมายบวกตรงนี้นะครับ แล้วก็ขีดไปที่ตัวแบบนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาติ๊กคำว่า Toggle Mask Overlay เราก็จะเห็นนะครับ ว่ามีการ mask แล้วนะครับ แต่มันยังดูไม่ครอบคลุมนะครับ ให้เราเปลี่ยนจาก faster เป็น better นะครับ ก็จะดูดีขึ้นแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ให้เรากดปุ่ม play นี้นะครับ และให้เราคอยดูว่ามีจุดตรงไหนที่ยังไม่ได้ mask นะครับ โดยเครื่องมือ Magic Mask ตัวนี้นะครับ ต้องใช้ CPU ที่ค่อนข้างแรงเลยนะครับ ตอนนี้เรากดปุ่ม play นะครับ และให้เราคอยดูนะครับว่ามีจุดตรงไหนเกิดขึ้นหรือเปล่า โอเค เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาให้เราปิด Magic Mask นะครับ และให้เราปิดตัวนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับ ให้เรากลับมาที่หน้า Edit ไฟล์ที่ 2 นี้นะครับ ให้เรายกขึ้นมาที่วิดีโอ 3 นี้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้เรายังเห็นเป็นแบบนี้อยู่นะครับ เพราะว่าเราจะเห็นด้านบนนะครับ ส่วนคลิปล่างนี้เราจะมองไม่เห็นอยู่นะครับ เพราะว่าโดนวิดีโอ 3 ทับอยู่นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรามากลับมาที่หน้า Color และให้เราคลิกวิดีโอที่ 2 เหมือนเดิมนะครับ ให้เรามาที่พื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้นะครับ คลิกขวา Add Alpha Output และให้เราลากสีฟ้ามาตรงนี้นะครับ ตอนนี้เราทำ Alpha Output แล้วนะครับ เท่ากับว่าเราต้องการให้โปรแกรมแสดงผลเฉพาะตัวแบบตรงนี้นะครับ ส่วนด้านข้างนี้ให้เป็นแบบโปร่งใสไปนะครับ ให้เรากลับมาที่หน้า Edit นะครับ คลิปวิดีโอ 3 นะครับ ก็จะมีเฉพาะส่วนนี้นะครับ ก็คือส่วนของแบบ ส่วนตรงนี้นะครับ ให้มโนภาพว่าเป็นแบบโปร่งใสนะครับ ด้านข้างของตัวแบบนะครับ และเมื่อโปร่งใสนะครับทำให้มันมองทะลุมาที่วิดีโอ 1 นะครับ เพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ผมจะลองปิดวิดีโอ 1 ก่อนนะครับ เห็นไหมครับ เมื่อเราปิดวิดีโอ 1 แล้วนะครับ เราก็จะเห็นแต่วิดีโอ 3 แต่วิดีโอ 3 ตอนนี้เราได้ทำการแมสไปแล้ว ก็จะเห็นแต่ตัวแบบ ด้านข้างจะโดนตัดออกนะครับ เมื่อเราเปิดวิดีโอ 1 ขึ้นมาทำให้มันมองเห็นทะลุลงมาที่วิดีโอ 1 นะครับ คราวนี้เราลองเพลย์ดูนะครับโอเค ตอนนี้เครื่องค่อนข้างกระตุกนะครับ เพราะว่า CPU ผมอาจจะไม่แรงพอนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับ ให้เรามาเลือกที่ Effect Library นะครับ แล้วก็เลือกคำว่า Titles และให้เลือก Text นะครับ ให้เราลากมาที่วิดีโอ 2 นี้นะครับ ให้อยู่ระหว่างวิดีโอ 3 และวิดีโอ 1 นะครับ เพราะว่าเราต้องการจะให้ข้อความนี้นะครับ อยู่หลังตัวแบบนะครับ ให้เราลากจนครบตรงนี้เลยนะครับ และให้เราไฮไลท์ที่ text นะครับ แล้วเราก็พิมพ์ เราก็เลือกฟอนต์นะครับ เราเลือกสี ผมเอาสีแดงนะครับ ไซส์ผมเอาที่ 76 นะครับ ตอนนี้เรามองไม่เห็นเพราะว่า ข้อความเนี่ยโดนบังโดยตัวแบบอยู่นะครับ ให้เรามาที่ต้นคลิปเลยนะครับ ความและให้เราเลื่อนข้อความไปทางขวานะครับ โดยต้นคลิปเนี่ยเราจะให้อยู่นอกรูปแป๊บหนึ่งนะครับ และให้เรากด keyframe ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เราเอา playhead มาที่ด้านท้ายของคลิปนะครับ และให้เรามาที่ position อีกครั้งหนึ่งนะครับ และให้มาทางซ้าย เราจะให้ข้อความมาอยู่ตรงนี้เวลาจบคลิปนะครับ ให้เราลอง play ดูนะครับ อย่างที่ผมบอกไปนะครับ Magic Mask จะใช้เครื่องที่มีสเปคแรงๆนะครับ ตอนนี้ผมจะลองปรับสีแบบดูนะครับ เราก็มาที่ Color ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกคลิปที่ 2 นี้นะครับ ผมอาจจะใส่ Sat เข้าไปอีกหน่อยนึงนะครับ แล้วก็เพิ่มความสว่างตรง Offset นะครับ แค่นี้นะครับ ส่วน background ที่เป็นขาวดำคลิปที่ 1 นี้นะครับ เราก็จะทำการเบลอไปนะครับ ไปทางซ้ายนะครับ ขั้นตอนต่อมาเราลอง render ดูเลยนะครับ โดยไปที่ Deliver นะครับ ให้เราตั้งชื่อไฟล์ว่า intro นะครับ แล้วก็เลือก encoder NVIDIA นะครับ แล้วก็กดคำว่า add to render queue กด render all นะครับ แล้วเราก็รอ render ให้เสร็จเลยนะครับ เสร็จแล้วให้เรามาที่โฟลเดอร์ที่เราเก็บไว้นะครับ กด play นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ผมมองว่า Magic Mask นะครับ เป็นเครื่องมืออันใหม่ของ ดาวินชี่ Resolve 17 นะครับ จะทำให้ท่านผู้ชมทำงานได้รวดเร็วมากขึ้นนะครับ ถ้าหากคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ